วันนี้เราจะพาไปดูขนาดลูกเมลอนและน้ำหนักของลูกเมลอนหลังผสมได้ ยี่สิบเจ็ด วัน ขนาดของลูกก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าจะโตไปแบบช้าลง เพราะว่าลวดลายที่ขึ้นเยอะแล้ว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกิโลแบบแขวน เราลองมาชั่งน้ำหนักของเมลอนลูกนี้กันว่าจะหนักสักเท่าไหร่ สำหรับสายพันธุ์เมลอนที่เรานำมาปลูกจะเป็นสายพันธุ์อโรมาเนื้อสีเขียว หลังผสมเกสรไปได้ ยี่สิบเจ็ด วันทำน้ำหนักไปได้ประมาณ หนึ่งจุดสาม แต่ว่าหักลบไปอีกสักหน่อยดีกว่า ก็จะเหลือประมาณสัก หนึ่งจุดสอง ก็โลประมาณโลสองขีด เดี๋ยวเราลองไปชั่งกิโลลูกต่อไปดีกว่าว่าจะหนักประมาณเท่าไหร่เมลอนลูกนี้จะหลังผสมเกสรได้ ยี่สิบหก วัน มาดูกันว่าจะทำน้ำหนักไปได้เท่าไหร่ ก็ชั่งได้ หนึ่งจุดสอง กว่า หักลบไปก็ประมาณสัก หนึ่ง กิโลนิดๆ สำหรับน้ำหนักเมลอนจะไม่คงที่ว่าอายุเท่านี้จะต้องน้ำหนักประมาณนี้ มันอยู่ที่การดูแลแล้วก็อยู่ที่สายพันธุ์ของเมลอนด้วยว่าเราปลูกสายพันธุ์แบบไหน เป็นแบบเบาหรือว่าแบบหนัก ถ้าเป็นสายพันธุ์หนักน้ำหนักก็จะขึ้นไปเยอะกว่านี้เลย แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์เบาก็อาจจะหนักกว่านี้หรือเบากว่านี้ลดหย่อนนิดหน่อย ส่วนลูกอื่นๆก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามลำดับกันไป ลวดลายของเมลอนก็จะอยู่ประมาณนี้ สำหรับลวดลายของเมลอนแต่ละสายพันธุ์ก็อาจจะแตกต่างกันบ้าง บางสายพันธุ์ลายจะนูนเด่นชัดกว่านี้เยอะ ยิ่งถ้าได้โดนแสงดีๆลายก็จะสวยมากขึ้น